สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตบ้านในเรื่องของการทำห้องแมวเหมียวคือบ้าน
เรียกว่าเป็นห้องเลยนะไม่ได้เรียกว่าตู้นะ
เรียกห้องจริงๆบางคนเรียกตู้แมวใช่ป่ะแต่ตู้มันดูแบบดูคับแคบพอห้องแมวปุ๊บโอ้โหห้องแมวแต่จริงๆก็จริงๆก็ไม่ได้แคบนะบ้านเนี้ยทำมาไม่ได้เผื่อว่าจะต้องมีห้องแมว
ไม่ได้คิดว่าจะเลี้ยงแมวก่อนหน้านี้แคมุนยังต่อต้านการเลี้ยงแมวอยู่เลย
ไม่ เคยคิดว่าจะมีแมวในชีวิตนี้คิดว่าไม่มีแน่ๆหมาโอเคนกโอเคแมวนี่คือเป็นอะไรที่แม่กลัวมากแม่กลัวแมวกลัวแมวมาตลอดชีวิตคิดว่าตัวเองเป็นคนกลัวแมวมากจนไม่นานนะพิมพ์มาป้ายยาแล้วอยู่ดีก็หลงรักแมวทำไมไม่รู้งงมากงงตัวเองมากเพราะว่ากลัวมากแล้วล่าสุดไปคาเฟ่แมวไปบ้านเพื่อนพิมพ์ก็กล้าจับแมวกล้าอุ้มซะงั้น ก็
ไม่เป็นไรตอนนี้คือจะทำห้องแมวทำเดือดร้อนเลยว่า
ก็เลย รับน้องแมวมาก็เลยจะต้องทำห้องแมวทีนี้มันก็เลยต้องมาโมในสิ่งที่มีอยู่เพราะว่ามันไม่ได้เผื่อที่ไว้ใช่ป่ะ
ประเด็นหนึ่งคือแมวต้องอยู่แอร์ด้วย
ใช่แมวเนี้ยคือที่ฟาร์มเขาเลี้ยงแมวเปิดแอร์เกือบทั้งวันเลยเนอะใช่ไหม
วันละ 20 ชั่วโมง
ใช่เขามาอยู่นี่ก็เลยต้องเปิดแอร์ต้องอยู่ในที่ที่แบบมีแอร์ทั้งวันที่ที่ไหนล่ะก็คือออฟฟิศเพราะเรานั่งออฟฟิศกันทั้งวันนั่งออฟฟิศมากที่สุดฉะนั้นแมวจะได้อยู่ในออฟฟิศเรานั่งเผชิญหน้ากับป๊าเป๊ะตรงนี้เลยป๊าชอบเลยใช่ไหมทีเนี้ยตรงนี้ทีนี้ที่เป็นตรงเนี้ยเราทำเป็น
อืม
bay window มีเบาะอะไรอย่างนี้
นี่ไงบอกหรือออกก่อน
นั่งแต่มันไม่ค่อยมีใครมานั่งเราก็เลยจะแบ่งครึ่งเพราะว่ามันไม่ได้นั่งยาวขนาดนั้นแบ่งครึ่งตรงนี้ทำเป็นห้องแมวให้ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าอลูแบบนี้สีนี้แล้วก็เป็นมุ้งลวดนิรภัยซึ่งตอนนี้หมากำลังเห่าลั่นบ้านลั่นช่องเพราะว่าช่างมาแล้ววันนี้ช่างจะมาติดตรงนี้แล้วค่ะทำห้องแมว
เดี๋ยวจะพาดูเป็นไอเดียไว้สำหรับเผื่อใครอยากทำห้องแมว
เพื่อใครจะทำห้องแมว
คือตรงเนี้ยพื้นที่มันไม่ได้เยอะเลยเล็กๆแต่ว่ามันโปร่งอะเพราะมันเป็นกระจก
แต่มันก็สูงนะ เดิมทีอ่ะป๊าบอกว่าห้องแมวเนี่ยป๊าอยากจะได้เป็นไม้มันจะได้แบบว่าเหมือน
ล้อมากับตรงนี้ไง
เรามากับขอบอะไรต่างๆนี้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าเราก็อยากจะได้ให้มันโปร่งคือตอนแรกก็เห็นที่เขาชอบทำกันนะเป็นบานอะคริลิกแล้วก็เจาะช่องมันก็ดูทึบเนาะเรากลัวว่าเดี๋ยวแบบแอร์ไม่เข้าหรือมันไม่ระบายอากาศเท่าไหร่หรือเปล่าเราก็เลยแบบจะเอาเป็นมุ้งลวดเพราะว่ามุ้งเนี่ยน่าจะแบบว่ารูเยอะไงระบายอากาศได้ดีปรากฏว่าก็ไปซื้อมุ้งมาเขาบอกว่ามุ้งสำหรับแมวนะซื้อในเว็บปรากฏว่ามาถึงตรงไหนไม่รู้นี่มันขาดมันมีตรงไหนไม่รู้ยังไม่ได้ใช้เลยขาดไปแล้ว
ดูยังไม่ค่อยลมโปร่งเข้าไปเท่าไหร่ เมตรละ100ถูกมาก
แล้วแมวเนี่ยนะต้องเกี่ยวขาดแน่นอนเพราะว่ามันดูแล้วมันเป็นเหมือนพลาสติกแบบเนี้ย
สภาพเหมือนถ้าเราเดินแล้วเอาถืออะไรไปชนมันอ่ะมันก็จะ
จิ้มอ่ะ แล้วแมวเงี้ยมันเล็บใช่ป่ะถ้ามันตะกุยเล็บอะขาดแน่ๆก็เลยแบบคิดว่าต้องเป็นมุ้งลวดนิรภัยมุ้งลวดนิรภัยเนี่ยมันเป็นอะไรที่
อืม
ขนาดโจรมาแบบเอาอะไรกรีดอะไรนี้ก็ไม่เข้านะคืออย่างบ้านเราเนี่ยคือใช้แทนเหล็กดัดเลยอะคือมันแข็งแรงมากแต่ว่ามันก็แพงมากเหมือนกันไงแล้วก็เลยไปถามช่างแหลมเพราะตอนให้ช่างแหลมทำบ้านช่างแหลมบอกว่าไอ้มุ้งลวดนิรภัยเนี่ยคือนั้นมันขึงด้วยขอบไม้อย่างเงี้ยมันขึงยากหรือมันอาจจะไม่ตึงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือตัวมุ้งลวดนิรภัยอ่ะแม่ก็โทรไปถามหลายร้านเขาบอกว่ามันจะมีเหมือนมี fitting ของมันที่มันจะต้องขึงกับอลูอ่ะเราก็เลยอ่ะก็งั้นก็เป็นอลูให้มันเป็นรันฉีกนี้มันก็ล้อมมาจากกับข้างนอกได้เหมือนกัน
อืม อืม มันจะมี fitting ของมันเป็นอลูมิเนียม แต่ไม่ใช่ว่าไม้ทำไม่ได้นะไม้ก็ทำได้แต่ว่าฉลามบอกต้องไปหาวิธีก่อนซึ่งไม่รู้ว่าได้หรือไม่ได้นึกออกไหมเออมันต้องโมมันต้องโม
อ๋อ หรืออาจจะมีช่างที่เขาเคยทำได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เนี่ย27,000หรือ24,000ก็ไม่รู้ลืม
20,000 กว่าก็จะบอกว่าเป็นแชร์เป็นไอเดียไว้สำหรับคนที่อยากจะทำแบบนี้คือถ้าเกิดไปซื้อตู้แมวตู้แมวก็หลัก20,000นะ
25,000 ละประมาณนั้น ใช่ตู้แมวอ่ะ20,000นี่ก็ว่าไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ใหญ่นะเล็กนะถ้าเกิดตู้แมวแบบอลังการข้างในครบครันเนี่ยมี50,000นะแต่ว่าตู้แมวแบบที่แบบ50,000แบบมันจะมีระบบไฟ
อืม อืม
ระบบระบายอากาศมีพัดลมในนั้นอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ๆนะ
อันนี้ขนาดป้าเล่าให้ฟังก่อนขนาดก็คือกว้างประมาณเมตรห้าเป็นเมตร60แล้วกันสูงประมาณ2 เมตร 40
ตอนนี้ก็กำลังติดมุ้งลวดนิรภัยให้ แค่นี้เสร็จแล้วนะคะห้องแมวของเราช่างกลับไปแล้วเสร็จแล้วจะพูดว่าเสร็จแล้วก็ไม่แล้วนะเพราะว่าพอดีว่าล็อกมันมีปัญหาเล็กน้อยเดี๋ยวกลับมาซ่อมให้แต่ว่าคือติดเสร็จแล้วล่ะก็คือนี่เป็นกล่องที่มา
ด้านข้างก็เป็นมุ้งลวดนิรภัย
นี่ตรงนี้คือกล่องนี้ที่เพิ่มมาใช่ไหม
อืม
แล้วก็อันนี้มันคือของเดิมเนาะอันนี้กล่องนี้ก็เพิ่มมานี่ใช่ป่ะ
เพิ่ม
อ๋อเพราะว่ามันต้องเป็นตัวยึดขอบมุ้งลวดนิรภัยซึ่งมุ้งลวดนิรภัยเนี่ยมันจะสีดำนะแต่ว่าถ้ามองไปแล้วมันจะทะลุเหมือนกันนะมองไม่เห็นว่าแบบมันเป็นความมุ้งลวดแล้วก็มันเป็นเหมือนเหล็กไม่ใช่เหล็กปะพูดเป็นอะไรนะ
อืม สแตนเลส
สแตนเลสเนี่ยมันแข็งแข็งอย่างนี้เลยนะ
อืม
มุ้งลวดทั่วไปมันจะเป็นมีความเป็นอ่อนไหวใช่ไหมนี่มันคือแข็งแข็งเลยแล้วก็จะเป็นประตูสไลด์ค่ะประตูสไลด์อย่างนี้ สไลด์
อะไรที่ก้อนๆข้างในคืออะไรคะ
ไอ้ก้อนๆก็คือเสาแมวซึ่งโหยอันเนี้ยช่วยไปติดตามคลิปถัดไปด้วยนะการทำเสาแมวของเราเนี่ยมันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆแบบแกะกล่องแล้วให้ช่างแหลมช่วยต่อขึ้นมาแล้วไปวางได้มันต้องโมเยอะเดี๋ยวจะยาวเดี๋ยวไปติดตาม
ไม่ใช่เรื่องง่าย เดี๋ยวมาดูกัน มาดูเรื่องล็อกหน่อยนะคะเพื่อนี่แชร์เป็นไอเดียแชร์เป็นไอเดียก็คือล็อกเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์เดี๋ยวเขามาติดเพิ่มให้แต่ว่าล็อกของเราเนี่ยทำเป็นล็อกสองชั้นเพราะอะไรคะ
คือปกติอะไอตัวล็อกมุงลวดอะมันก็จะมีตัวล็อกกึกๆแต่ว่า
ขึ้นลง
บางทีอะมันชอบแบบว่ามันชอบหลุดหรือมันชอบแบบไม่ล็อกไม่ดีอะแล้วเดี๋ยวแมวเกิดฉลาดอะแม่เคยเห็นแมวในคลิปนะมันดิดตัวปึ้งแล้วก็กดเปิดประตูอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดประตูโยกก้านโยกอะมันสามารถเปิดเองได้เลยนี่ก็กลัวแมวเปิดล็อกแล้วเดี๋ยวแมวออกมา <laughs> ก็เลยแบบว่าอะล็อกแล้วตรงนี้มีล็อกอีกชั้นหนึ่ง
ไอ้ล็อกตรงนี้คือนึกออกว่ามันล็อกจากภายนอก แมวมันไม่สามารถจะปลดล็อกได้เนี่ยเพราะมัน
จะมาไอ้นี่ได้แต่ตอนนี้ยังล็อกโชว์ไม่ได้นะเพราะว่าพอดีตัวล็อกนี่มันยังไม่
มันยังไม่ค่อยฟิตดีเขาเดี๋ยวเขามาปรับอีกทีนึง
ได้ เดี๋ยวช่างวันนี้เย็นแล้วช่างกลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ ใช่ไหม
ดูภาพรวมซิเป็นไงคะแคมุนชอบไหมคะ
อ่ะ ก็โอเคตอนแรกแม่ว่ามันเสียดายตรงนี้ว่าถ้าทำมามันจะไม่สวยแล้วมันจะนู่นจะนี่ก็แล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวมันบดบังทัศนียภาพของปลาปลาจะไม่เห็นตู้ปลาฝั่งโน้นแต่มันก็ยังเห็นเขียวๆอยู่นะ ใช่ป่ะแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ปลาก็ยังเห็นอยู่โอเคแล้วทีเนี้ย ขั้นถัดไปเราต้องไปตัดอีเบาะยาวเราต้องไปตัดเบาะอีกให้มันฟิตอยู่ตรงนี้
ใช่
ไปตัดเบาะใหม่นะคะแล้วก็
ก็ดูกลมกลืนนะ
กลมกลืนเพราะว่าอลูเนี่ยมันเป็นอลูเนื้อเดียวสีเดียวกับของเก่านี่เป๊ะเชะเดะเลยใช้ร้านเดิมบอกสีเดิม
มองดูภาพรวม
มันก็เลยมาแบบ โอเคอยู่นะแล้วก็ห้องก็ดูใหญ่โตใช่แหละ ห้องใหญ่โตใช่แหละอยู่ตัวเดียว อาจจะเพิ่มตัวได้
แต่ไม่รู้ว่า work ป่ะนะที่ทำเป็นมุ้งลวดนิรภัยเนี่ยฮะ
มีน้องมาเมนว่าทำมุ้งลวดนิรภัยเนี่ยจะเป็นที่ฝนเล็บของแมว
แต่มันแข็งแรงนะมันน่าจะฝนได้อยากฝนก็ฝนไป
มันน่าให้มันฝนก็ได้อยากฝนก็ฝนไปแล้วกันเพราะว่ามันเนี่ยมันก็แข็งแรงมากเลยทีเดียวแหละมันอาจจะฝนสนุกด้วยฝนแล้วก็ แล้วป้าก็นั่งทำงานอยู่แล้วแม่ก็ฝน
กระดูกเขาสิอย่าให้เขาทำ
ดูก็หรอว่าเขาต้องฝนแต่ว่าเสาเราทุกเสาอ่ะมันพันด้วยเชือกเห็นไหมไอตัวข้างในบ้านเขาเนี่ยฉะนั้นเนี่ยก็ฝนได้อีก
จริงๆตอนแรกมีความคิดว่าจะทำเต็มไปเลยไหม
ตอนแรกป้าบอกว่าจะเต็มไปเลยทีนี้เต็มก็คือใหญ่เกินแล้วบดบังทัศนียภาพเยอะไปเอาแค่นี้พอ
เนี่ยเต็มไปเลย
นะคิดว่าพอนะอยู่ตัวเดียวเหลือๆได้แล้วเนี่ยก็สามารถกระโดดตึ๊บตึ๊บตึ๊บถ้าจะกระโดดตรงนี้มันออกมาโอ้มันทำได้เหรอนะแมวอ่ะเราไม่ต้องคิดแทนมันแล้วก็เดี๋ยวจะมีบ้านแมวตรงนั้นมาติดข้างๆนี่อะไรอีกก็จะแบบเต็มพื้นที่ไปหมดเลยกระบะทรายก็วางตรงนี้ใช่ไหม ก็เป็นอันจบคลิปทำห้องแมวด้วยอลูมิเนียมมุ้งลวดนิรภัย เดี๋ยวจะพอมาอยู่จริงแล้วก็จะมารีวิวอีกทีว่า work ไหมแต่ว่าดูท่าแล้วป๊าบอกว่ามันปลอดโปร่งมันโปร่งดีเพราะว่าแบบมันระบายอากาศดีมากแน่นอนแบบว่าเพราะมันทะลุทั้งสองด้านอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะคะในการใช้งานนะคะลากันไปก่อนบ๊ายบาย